เดี๋ยวมา
มึงเขาไปบ้านเขาก็จะอยู่เลย
แล้วว่าน้องมัน
อ่าขอมาแล้วมั้ยวะ
โอ้ของเก่าแล้วปีที่แล้วเนี่ย
มีแรงเขามาเก็บเขาแล้วนะ
ตอนเนี้ย
เออ
นี่นี่นี่เนี่ยนะกูพูดเนี่ย
เริ่มไหมเริ่มไหมนะไหน
ที่งามๆเนี่ย
เนี่ย
คนคนนี่นะงามแบบนี้
แบ่งเงินมาพอกันเลย
แบ่งเงินบ่พอเด้
อ๋อถ้าบ่ถึงจำบ่ได้ดอกแม่นบ่
โอ้แสดงว่าแบ่งเงินบ่พอ
เงิน พันเมื่อคืนเนี่ยมาแบ่งนะ
โอ้ยตี
อย่าไปใส่ผู้เดียวครับ
ตีหัวด้านไฮโลเปิดเดี๋ยว
ตีหัวแลน
เดี๋ยวลงเลย
เปิดเดียวไหมตีหัวแลนเลย
เอาครับมีก็ได้มือเลย
เลือดสาดเลยเลือดสาดเลย
เก่งพอดีว่ะ มีก็ได้เมื่อจากร้อยอ่ะว่ะสามร้อยแพ้กันก็งานเนอะแต่โอ้ยแม็กซ์
เขาเดี๋ยวจะสองสามชั่วโมงก็จะได้กำไรเนาะชอบมาทีเดียว
ก็
เจ้าของมาเปิดเดียวไหมเจ้าของมาเปิดเดียวไหม
เขาเยอะแล้ว อยู่อีกกับเบิร์ดอีกกันเนาะ
เล่นไพ่นอกจากร้อยห้าสิบ
เอาไปน้ำมันนั่นอีก
ต้น
ผู้ใด
โอ้หกสิบบาท
เอาหน้ากากมาไม่แจกเสียบรับ
ฮะเปิดว่าหก
เล่นไพ่
พอแล้วเดี๋ยวสอบนัดกูไหม
นั่นเห็นบ่
มึงว่านัดกู
นั่นเห็นไหม
สามมือเนาะ กูบอกคำขาดนะมึงนัดเมื่อไหร่นัดรถ
แต่เศร้าเศร้าผู้ใดผู้ใดเศร้าหรือว่าเศร้ามือแล้วเศร้าเด้อ
เศร้าไหนดิเศร้าไหนเดียว
ก็ว่าเศร้าเลย
เศร้ามื้ออื่นหรือเศร้ามื้อนี้
เป็นบ้านพยาบาลเลยกูมีพยาน